สวัสดีครับวันนี้นะครับเพจช่างนันนะครับ มาดู ช่างเขาทำโช้คกันนะครับ เออ โช้คหนึบไม่หนึบนะครับ อยู่ที่เบอร์น้ำมันนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่แกนนะครับ บางคนเข้าใจผิดนะครับว่า ใส่แกนใหญ่ยี่สิบมิลสิบแปดมิลแล้วมันจะหนึบนะครับ เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับ นี่แกนสิบห้าอ่าแกนสิบสองจุดห้านะครับรถหกล้อก็ใส่แกนสิบสองจุดห้านะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะทำนะครับ นี่เป็นรถตู้โช้คหลังรถตู้คอมพิวเตอร์ นะครับ เนี่ยผมจะทำเปลี่ยนเบอร์น้ำมันนะครับ โช้คคู่เดียวกันนะครับ ผมจะทำให้ดูนี่ใส่น้ำมันอีกหนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำอีกเบอร์หนึ่งมาดูความหนืดนะครับ ว่ามันอยู่ที่น้ำมันหรือว่าอยู่ที่แกนนะครับ เราก็ได้ใส่น้ำมัน อีกเบอร์หนึ่งนะครับ มันมีหลายเบอร์นะครับ น้ำมันแล้วแต่เราจะเลือก รถตู้เหมาะสำหรับน้ำมันเบอร์อะไรนะครับโช้คหลังเหมาะ สำหรับเบอร์น้ำมันอะไรโช้คหน้า เหมาะสำหรับน้ำมันเบอร์อะไรนะครับ ถ้าอยากเนืดอยากเนิบนะครับ มันก็อยู่ที่เบอร์น้ำมันนะครับ ไม่ได้อยู่ที่แกนนะครับ อ่าผมจะ ให้ดูนะครับ ตัวนี้แกนยี่สิบมิลนะครับ นี่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นโช้คของ วีออส อ่าให้ลูกน้องผมดึงให้ดูนะครับ นี่แกนยี่สิบ ยี่สิบมิลนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่แกนนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเบอร์น้ำมันนะครับ ให้คุณดึงไม่ขึ้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้แกน อ่าสิบสองจุดห้านะครับ เนี่ยครับเนี่ยผมผมทำทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ แต่เอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้แข็งถึงขนาดนั้นนะครับ เนี่ยทำเอาจนดึงไม่ขึ้นเลยก็ได้นะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่แกนนะครับ นี่ ที่จริงก็ไม่ได้ทำแข็งขนาดนั้นนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะประมาณเดิมๆของรถตู้ที่เขาทำมานะครับ เดี๋ยวผมถอดเอาอีกตัวที่ทำเสร็จนะครับ มาให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ ส่วนมากสเต็ปร้านผมก็จะ ทำหนืดประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับรถสี่แถวสามแถว ผมจะอัดน้ำมันโช้คไม่เท่ากันนะครับ สามแถวก็จะอัดค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ สี่แถวก็อีกแบบนะครับ นี่ครับสเต็ปร้านผมก็จะทำของรถตู้อยู่ประมาณนี้นะครับ หนืดนะครับ แต่ไปใส่แล้วมันจะพอดีมากเลยนะครับความหนืดขนาดนี้ไม่ต้องใส่สองตัวสามตัวข้างละสองตัวสามตัวไม่จำเป็นนะครับ ตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับมันอยู่ที่เบอร์น้ำมัน นะครับ ไม่ต้องใส่กันโคลงนะครับ ไม่จำเป็นนะครับผมผมรถผมก็ไม่ใส่นะครับผมทำสเต็ปนี้โอ้ขับนิ่งนิ่มครับ เข้าโค้งดีมากนะครับ หนึบเกาะถนนนะครับ สำหรับ เพจช่างนันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพจช่างนันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ